นิทานก้อมเรื่องแม่ด้วนกลับมาเป็นดาราตัวประกอบ เติมไข่ใส่หอมโดยพลายทองปนนานาต่างๆ เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง มีความเป็นจริงปนอยู่เพียงนิดหน่อย แม่ลำดวนแสนทรัพย์หรือที่รู้จักกันว่าแม่ด้วน รวมโขลงกับแม่ลำไพแม่ลำพูแม่ลำเพยอยู่พักใหญ่ ก็เบื่อหน่ายความวุ่นวายของโขลงขนาดใหญ่ จึงบอกลาแม่ลำไพคิ้วขาว พาน้องเวหาและหนูหวิ่นสร้อยสุวรรณาแยกออกมาจากโขลง และก็เป็นการหลบจากพ่อสีดอหนึ่งที่กำลังตกมันด้วย แม่ลำดวนนึกถึงคำบอกเล่าของพลายงาทองผู้ผ่องอำไพ บอกบนเมืองหลวงเขาใหญ่ไม่ค่อยมีดงกล้วยเถื่อนเหมือนเมืองขุนด่านที่มีกล้วยป่าและหน่อไม้มากมาย แม่ด้วนจึงชวนเอาหนูหวิ่นสร้อยสุวรรณาพาน้องเวหาแสนทรัพย์ลูกชายหล่าแยกออกมามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของทุ่งกวาง มุ่งหน้าไปยังดงหนาป่ากล้วยที่ขุนด่าน ถือโอกาสพาเวหาแสนทรัพย์ไปเยี่ยมพ่องาทองถึงถิ่น แม่ลำดวนหายไปกับน้องเวหาแสนทรัพย์และหนูหวิ่นสร้อยสุวรรณาเกือบ2 เดือน รวมทั้งภูผาด้วย พ่องาทองผู้ผ่องอำไพก็กำลังตกมัน ธรรมเนียมของช้างไม่ใช่ผัวเดียวเมียเดียว เป็นธรรมเนียมได้แล้วทิ้ง ให้แม่พังเลี้ยงลูก แม่ลำดวนจึงชวนเอาพ่องาทองผู้ตกมันขึ้นเขาใหญ่ เมืองหลวงมีสาวๆหลายนางเผื่อพ่องาทองจะสนใจ ส่วนแม่ลำดวนเธอยังไม่พร้อม ขอเลี้ยงเวหาให้โตกว่านี้ให้หย่านมเสียก่อน พ่องาทองตามแม่ด้วนมาเมืองหลวง มาพบสาวเจ้าแม่ลำเพยขนตายาว พ่องาทองถึงกับตะลึงในความสวยของเธอ ตัวเล็กๆขนตายาวๆกระพริบตาเย้ายวนยิ่งนัก เหมือนแม่ลำเพยขนตายาวก็พึงใจพ่อหนุ่มใหญ่งาทองอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะเขาลือกันทั้งป่าพ่องาทองหนุ่มหล่อใจดี เป็นขวัญใจสาวๆ นางเองก็เพิ่งจะเสียลูกน้อยที่เกิดได้เพียง2 เดือน ส่วนลูกชายสายฟ้าก็หย่านมแล้ว หากจะมีทายาทกับพ่องาทองพระเอกสายละมุนคงดีไม่ใช่น้อย นางจึงเบี่ยงออกจากโขลงเพื่อมีโอกาสอยู่กับพ่องาทองเพียงลำพัง แต่โขลงนั้นก็อยู่ห่างๆเพียงไม่กี่ร้อยเมตร อยู่เป็นสักขีพยานในความรักของทั้งสอง หลายท่านอาจสงสัยแม่ลำดวนไม่หวงพ่องาทองหรือ ตอบว่าไม่หวง ไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้นในหมู่ช้าง ไม่มีตบกันแย่งตัวผู้ ใครพร้อมกว่าก็เอาไปแม่ลำดวนยกให้ ผู้มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งพ่องาทองประกอบด้วยแม่ด้วนลำดวนแสนทรัพย์พร้อมเวหาและหนูหวินสร้อยสุวรรณา แม่ลำไพคิ้วขาวพร้อมหนูฟ้าใสและหนูใบหม่อนลูกสาวคนโตหนูใบเฟิร์นลูกสาวคนเล็กหูแหว่งแม่ลำพูหูรูเล็กพร้อมสาวน้อยออนอุมาก็มาร่วมงานทั้งที่เป็นฝีที่งวงเธอก็ไม่ไปหาหมอขอตามแม่มางานด้วย ชุดแม่บุษบาก็ตามมาพร้อมหน้ากุญชรไพลินกาวใจ เป็นวันที่สามสาวไพลินหนูหวินสร้อยสุวรรณาและหนูฟ้าใสมาอยู่รวมกันซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และก็เป็นวันที่สามหนุ่มน้อยกุญชรสอนพรหมและสอนรามมาอยู่พร้อมกัน ซึ่งก็เกิดขึ้นไม่บ่อยเช่นกันที่หนุ่มน้อยวัยเดียวกันนี้จะโคจรมาเจอ แม้แต่ภูผาเองก็มาแต่เป็นพลายขอบโขลงตามแม่ด้วนมาห่างๆเดี๋ยวจะโดนแม่ลำพูแม่ลำเพยเอางวงฟาด จึงไม่อาจเข้าโขลงได้เพราะเป็นวัยที่ควรแยกไปได้แล้ว ละครบทนี้แม่ด้วนหรือแม่ลำดวนแสนทรัพย์และน้องเวหาเป็นแค่ดาราตัวประกอบในคลิปไม่มีบทเด่นๆเพราะคราวนี้เป็นฉากของพ่องาทองกับแม่ลำเพยแต่ก็มีบทเด่นๆให้แม่ลำพูเล่นบทบู๊คู่กับหนูหวินสร้อยสุวรรณาไม่รู้วันนี้แม่ลำพูหูรูเล็กไปกินต่อกินแตนที่ไหนมาจึงรับบทเหวี่ยงบาทาส่วนหนูหวินนั้นเธอก็ไม่แผ่วอยู่แล้วเป็นแม่แก่นแก้วประจำโขลงแม่ด้วนไม่ป่วนก็ไม่ใช่หนูหวิน กุญชรนั้นไม่มีอะไรแค่เดินผ่านกล้องให้รู้ว่ามาสอนพรหมการละครก็ต้องมีบทแสดงให้ฮือฮาออกมาทีไรก็ต้องวาดลวดลายกลางถนนนี่ก็เป็นหนที่สามที่พลายน้อยสอนพรหมเล่นบทเดิมบทถนัด เล่นบทพลายน้อยขาอ่อนและบทมูนวอล์ก สอนรามนั้นหรือปกติก็เป็นแค่เด็กประกอบฉากรอบนี้ผู้กำกับให้เป็นเด็กเกเรเอางาจิ้มท้ายแม่บุษบาจนสะดุ้ง แม่บุษบานั้นเป็นแม่พังใจดีถ้าเป็นแม่ด้วนแล้วก็โดนงวงเหวี่ยงกระเด็นไปแล้ว ท้ายเรื่องวันนี้ก็จะเป็นการอวดโฉมของสามพี่เลี้ยงที่นานๆจะเข้าฉากพร้อมกันก็จะให้ดูเธอเดินแบบเพื่อ FC จะได้จดจำโดยเฉพาะฟ้าใสและไพลินที่ใบหูไม่แหว่งเหมือนหนูหวินสร้อยสุวรรณาใครอยากจำแบบไหนก็เลือกจำเอาส่วนพลายทองปนจำไม่เก่งจำแค่เส้นใบหูเอาก็พอสวัสดีครับ